สีเขียวเสร็จแล้วเสียอะไร
Milana, สีอะไร
เป็นไงสวยไหม โอ้สวยจัง สวยนะ หนูเลือกให้แม่ใช่ไหม หนูเลือกอะไรคะจ๋า
ไม่รู้
เหรียญหมดแล้วลูก อร่อยไหมที่รัก
Lekker.
เผ็ดไหม
โอกาเวโอกาเว
สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Phakdi Manee family ค่ะ พอโยกับแม่ย่ามานะคะ เราก็เริ่มทริปการท่องเที่ยวประเทศไทยกันเลยนะคะ ใช่ค่ะที่ทุกคนเห็นนี้นั่นก็คือรถแดงนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่เชียงใหม่กันค่ะกำลังจะไปเที่ยวดอยสุเทพกันนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรวมทริปท่องเที่ยวเชียงใหม่ของพวกเรากันนะคะ
ก่อนคืนนะคะคุณย่าแวะซื้อสตรอเบอรี่
Ja,
อร่อยไหม ครับ
is dat wel goed?
เลย
Jawel.
จะได้อร่อยไหม
เลย
อร่อย เวลาหน้าอร่อยไหม
อร่อย
ได้พร้อมยังคะ จะไปไหนคะ
ไปสุกับ
สาธุค่ะ
อะไร
โอมาค่ะโค้ช แม่นะ โอเค
ไม่ก่อน
อะไรก็ไปก่อนสิ ฝรั่งจ่ายค่าข้าวนะคะ คนละ 30 บาท ส่วนเด็กไม่เสียค่ะ คนไทยฟรี
Gewoon een week door, hè? Ik ken het natuurlijk ook gewoon, hè?
ยักษ์โคใหญ่
ใช่ค่ะท้าวเวสสุวรรณเป็นยอยักษ์ค่ะ
ไป
We ben lekker een rondje aan het lopen. Hoeveel rondjes heb je al gelopen? Mama gaat nog een rondje.
ไปลูกไปอีกรอบนึง
Toch? Hier kunnen we ook gewoon staan, toch? Voor een selfie. Hm?
Dat heb je altijd, hè? Milana. Kun je nog lachen, Milana? Hè?
ที่วัดมีจุดชมวิวด้วยนะคะ
มาดีนี่ ลูก
เนี่ย ก็ที่นี่แหละลูกประเทศไทยนี่เชียงใหม่
ไม่ใช่หรอก แม่
โอมาแฮบโดช
ป๊าป๊า
พาเมียนากับเจเดนไปไหว้พระมาด้วยนะคะ เมียนาแบบสาธุตามแบบแม่ท่องคาถาเอาไว้ แต่ว่าเกิดว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าโทรศัพท์อยู่กับโยฮัน
ที่ไปไทยแลนด์
เราก็อยู่แล้วเนี่ยค่ะประเทศไทยตอนนี้อยู่เชียงใหม่เมื่อกี้หนูสาธุใช่ไหมคะ ขอให้เมียนาพูดตามขอพรเมียนาบอกชอบค่ะ
เฮ้ไปไทยแลนด์ด้วยเฮ้ไปไทยแลนด์
เราอยู่ใต้รันอยู่ค่ะ ตอนนี้อยู่ประเทศไทยแล้วตั้งนานแล้วลูก ตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่สาธุยังไงคะเมื่อกี้
สาธ
หนูชุอบไหมคะ
สอง
ชอบ ขาขึ้นเมนาขึ้นเองนะคะ แต่ขาลงเมนาให้แม่ทำไมคะ ให้แม่ทำไม แม่อุ้มค่ะ
แม่
เจเดนเดินขึ้นลงเองคนเดียวเก่งมากเลย
แม่
ลงมาก็กินสตรอเบอรี่กันอีกแล้วอร่อยไหม คุณยายทางประตูเข้านี้นะคะสตรอเบอรี่อร่อยมาก พอเด็กๆกินทั้งขึ้นทั้งลงเลย มีแล้วนะทำกับข้าวมองไม่เห็นเลยค่ะแต่จะได้เลือกจะขับรถนะคะ ตอนนี้เราอยู่เซ็นทรัลเฟสติวัลที่เชียงใหม่ค่ะ เป็นโซนเด็กนะคะ
Kijk op de stoel.
นั่งรอเด็กๆค่ะ อะไรนะที่รัก
Zijn we geweest in de Kids Zone.
เล่นเสร็จแล้วพร้อมออกค่ะ ของเล่นที่นี่ส่วนมากเขาชอบให้ใส่ถุงเท้านะคะ นี่มีพี่ก็ช่วยถอดด้วย ให้ออกมาถอดข้างนอกก็ไม่ยอมถอด ขอบคุณค่าด้วยนะลูก ขอบคุณค่ายัง เฮลิคอปเตอร์ เดเด เดเด อร่อยไหม
อร่อยมาก
ป้าอร่อยไหม
Oma,
อร่อยไหม
ik ga één keer, oké?
ข้าวไข่เจียว โอมาแล้วก็ โอเปเตอร์นะ
Lekker dansen. Lekker dansen. Lekker dansen. Lekker dansen.
เราใส่ชุดเหมือนกันใช่ไหมคะ เหมือนไหม สีเหมือนกันเลย เจเด้งก็เป็นชุดช้าง เป็นชุดช้างแบบไทยๆเหนือๆ
Hé, je bent een mooi meisje.
สวยเลยใช่ไหม เจเดนมาทำอะไรครับ
ลูกโป่ง
เป็นรูปอะไร
รูปไฟรุ้ง
รูปใส่รุ้งมาทำร่มนะคะ
ไม่นี่
เหมือนมีลาน่านอนอยู่
ไม่ดู rood en geel.
เขาบอกว่าผสมสีบนโต๊ะได้นะคะ แล้วก็โต๊ะเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเราผสมสีกันบนโต๊ะค่ะ
แม่ครับ
ก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ
แม่ครับ
ครับ
Als
สีอะไรครับ
je moet
สีอะไรนะ
daar สีเหลืองต้อง
สีเหลืองกับสี
ไม่ ตา สีแดงเสร็จ ต้อง เอาสีส้มแล้วก็
ส้มมาจากสีอะไร สีส้มมาจากสีอะไรที่หนูผสมกันตรงเนี้ย
สีเหลืองสีแดงก่อนแล้วก็สีเหลือง
โอเค
สีแดงให้เรา
มิวก็ช่วยเจเดนทาด้วยนะคะ เพราะว่า ย่ากับโยฮันไปเข้าห้องน้ำค่ะ ก็ไปชมรอบๆว่าเขามีอะไรกัน เจเดนจะทำเป็นสีอะไรครับ
สีรุ้ง
สีรุ้ง สีเหลืองเสร็จแล้วสีอะไรนะ สีเขียวเหรอ
สีเขียว
โอเค สีเขียวเสร็จแล้วสีอะไร
Milana, zie
แม่สีดำ
Dood.
สีดำมองไม่เห็นอะไร ถ้าน้องตื่นทันก็ให้น้องระบายนะ ถ้าน้องตื่นไม่ทันก็ อด
Bij Milana een snorretje tekenen.
โกนแล้วเหรอ โกนอย่างนั้นเหรอ
Nee, het komt mooi uit dat mijn achterkant is. Op de wc, dat sproeiding, ging niet meer uit en het
Lekker nat. Lekker douche.
gelijk gedoucht. Ja.
ว้าว ชอบไหมลูก แม่สนุกไหม
Doen we aan de ene kant een draak en aan de andere kant doen we kooivisjes.
โอ้
ใส่จื้อก็ได้นะเจ้า
การเอาน้ำดูนะ
คิดถึงไหม
เยอะน้ำฮะบ๊
จะไหม ไปซื้อได้เอาไหม ไม่เอาเนาะ
รูปอะไรครับเจเดน คือรูปอะไรครับ
ซอเสือ
อะไรนะ
ซอเสือ
รูปอะไรนะ
ซอเสือ
สอเสือที่ไหนแล้ว
มังก
มังกรครับลูก อันเป่า
Ja, hebben die?
ไม่รู้
Ja, vast wel.
ย่ากับโยฮันไปทำมานะ แล้วมิวเปลี่ยนใจไปทำบ้างเคสโทรศัพท์อย่างน้อยก็สวยแล้วก็สนับสนุน ชุมชนนะคะ
Stein, no. Wat ik nou negative Stein.
Zo, lichtblauw.
เป็นไงสวยไหม โอ้สวยจัง สวยนะหนูเลือกให้แม่ใช่ไหม หนูเลือกลายเลือกสีให้แม่นะ สวยมาก อันนี้คือเราจ่ายในราคา100 บาทนะคะ สวยมากเลย
Tatoeage.
Regenboog, regenboog. Papa, een regenboog.
Ja.
สนุกไหมครับ เด็กๆก็มาทำได้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลย
มาดูสิ
โอ้ สวยครับลูก เพ้นเสื้อ เพ้นหมวก เพ้นโทรศัพท์ เพ้นกระเป๋าตังค์ได้หมดเลยนะคะ อีกอย่างนั่งทำไม่ร้อนด้วย ข้างนอกเหมือนจะร้อนแต่ว่าไม่ร้อนนะคะ
ดู
ข้างในนี่ไม่ร้อนเลย เปิดทุกวัน 8:30 ถึง 5 โมงเย็นนะคะ มาสนับสนุน กิจกรรมชุมชนได้เลย
แม่คะ
ครับ
มันยังไม่เสร็จ
มันยังไม่แห้งเท่าไหร่รอแป๊บหนึ่ง
ตอนไปหลุม
เขาก็ทำร่มเหมือนกันหมดเลย โซนของจำหน่ายนะคะ แม่หญิงเพิ่งตื่นค่ะ ไม่พูดไม่จางอนด้วย ยืนนิ่งเป็นเสาเลย จ่ายตังค์ไหมเอาไปไหมน่ะ ไม่เอา
น้ำตก
น้ำตก หายงอนแล้วใช่ไหมพูดได้แล้วใช่ไหม ครับ เล่นด้วยกันโอเคครับ ขี่อะไรคะ จ๋า
ไม่รู้
เหรียญหมดแล้วลูก
Nee. Nee, kijk. Ja. Nog eentje. Dat kun jij ook gewoon doen.
ไปไหนอ่ะ โอ้ อร่อยไหม แกดูเจเดนดิ เห็นเจเดนป่ะ เจเดนเล่นน้ำสนุกเลยหนูเล่นน้ำไหม ไม่เล่นเหรอ ชอบใช่ไหมซื้อปุ๊บใส่เลยไม่ได้ซักเลย โอ้โหเอลซ่าอะไรเป็นท่าแบบนั้นล่ะลูกลิงชัดๆอร่อยไหมที่รัก
Lekker.
เผ็ดไหม กุ้งแห้งตัวใหญ่มาก กินที่ฟู้ดคอร์ทเซ็นทรัลนะคะ อร่อย
อร่อยมาก
เจเดนเขาหน้างอแล้ว
Ja,
เพราะว่าที่กระโดดตรงนี้เมื่อวานที่เราเห็นว่าจะพาเด็กๆมาเล่นนะมันปิดวันนี้เมื่อวานวันสุดท้าย
แม่ แม่
ซัมและมีนาหน้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะที่ไม่มีแต่เจเดนอะ
Jaden.
หน้ามูหน้างอมากก็เลยมาเจเดนมาปลอบใจที่นี่นะคะ
Jaden, Milana. Wij gaan even eten halen, ja?
ตอนนี้เรามารอไก่ KFC อยู่นะคะ เข้าไปหิว
Fanny?
ไก่ KFC
Oh.
ไม่รู้ว่าเด็กจะเล่น เสร็จก่อนหรือว่าเรา
Ja, ik denk Fanny. Nou, zo Fanny is het niet, half uur wachten.
จะได้ก่อน Wat denk je, wij kan eerst op kinderen klaar met spelen?
Kijken man. Ik denk kinderen spelen.
Klaar met spelen เหรอ
Zeker.
ได้แล้วค่ะ เป็นสาขาที่แปลกมาก เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะคะ KFC ทำตามออเดอร์ค่ะ ไม่มีไก่สำรอง เพราะว่าไก่ทำไมคะที่รัก ไก่หมด
Ah.
ทำตามออเดอร์เรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆจะเล่นเสร็จหรือยัง และแล้วเด็กๆก็ยังไม่เสร็จนะคะ เล่นอยู่ตรงนู้น แต่ว่าไปถามเขาคือเด็กๆเหลือเวลาแค่3 นาทีเหมือนกัน ตอนนี้ก็จบทริปเชียงใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็กลับตากไปอีก2 วันค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ยังไงก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ หิวเนาะ
อืม
อร่อย